สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy Korn นะครับอยู่กับ Ark Battle Girls นะครับเกมแนว Collectible Idle RPG นะครับผม เกมแนวจัดทีมต่อสู้นะนะครับภาพน่ารักน่ารัก นะไปดูกันว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างเล่นง่ายๆครับผมไม่ได้มี อะไรมากมายสักเท่าไหร่ก็อัปเกรดตัวละครลุยด่านไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ นะครับแต่ว่ามันก็จะมีระบบอะไรของมันเยอะแยะเลยยังเล่นไม่ได้ ไปซะทั้งหมด นะฮะ โอเคทีนี้ เรามาดูที่ว่าเราเล่นยังไงก็คือมีAdventure เนาะ Explorer นะครับแล้วก็ Challenge นะครับผมChallenge ผมยังไม่ผ่านเลยก็ไปตามไปลองเล่นกันเอง นะครับพวกนี้ก็เป็น Dungeon เพิ่มเลเวลอะไรก็ว่ากันไปฮะไปลุยด่านกันครับผม ก็นี่เลยนะ นี่ครับเป็นตามด่านนะครับสามารถกลับไปเล่นได้นะครับสามารถ เรียกสคริปต์ได้ แต่ว่าก็ตามนั้น นะครับผมโอเคครับผมลองดูปุ๊บอุ้ย อันนี้ฮะก็ศัตรูจะประมาณนี้นะครับผม ค่าพลัง 19,000 นะครับไป ทีมเรา 20,000 กว่าพอลุยได้อยู่ นะครับ ไปฮะ นี่ก็มีแบบ auto ให้ นะครับผมถ้าแบบไม่ได้ auto ก็คือจะมี skill เห็นไหม ด้านล่างไอ้ด้านบนจะเป็นโจมตีธรรมดาใช่ไหมครับ หรือแบบนี้ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็น skill นะคิดว่าเพราะว่ามันจะลดค่า AP ด้วยเห็นไหมครับเห็นไหมลดไป5ละเห็นไหมอันนี้ใช้2ก็ลดอีกเห็นไหมครับ ถ้าใช้ไม่ได้ก็คือต้องกดโจมตีด้านบน แบบนี้ ของตัวละครนั้นๆนะครับ ชุบชุบ อ่ะประมาณนี้ turn ศัตรูแล้ว โอเคไม่ยากครับนี่ครับผมถ้า skill ไม้ตายใช่ไหม ก็มันเหมือนจะเป็น ใช้ได้ทั้งสองฝั่งก็คือฝั่งโจมตีธรรมดากับฝั่งใช้ skill ก็คือลองดูเลยแล้วกันนะ จัดไปครับผม ว้า นี่เป็น skill ulti แล้วกันไม่รู้ใช่ ulti ไหมแต่ว่าก็ตามนั้น มาดิครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผม ต่อเนื่องครับตรงนี้ก็คือเราเดี๋ยวกด auto เลยแล้วกัน นะครับ โอเค เฮ้ยไม่ใช่สิทางด้านซ้ายครับผม ด้านซ้ายจะมีตรงนี้ skill เป็น skill ของ leader จะเรียกว่าอะไรดี leader แล้วกัน นะครับเดี๋ยวคอย buff ให้เห็นไหม พลังเพิ่ม damage เพิ่มอะไรอย่างนี้ นะครับก็จัดไปครับผมเราลุยเลยแล้วกันแบบ auto เลย ง่ายๆ นี่เราทำกระทะร้อน โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นไม่ได้ยากเลย ไม่งงนะ โอเค ไปครับผม ก็เล่นผ่าน next ไปเรื่อยๆเลยก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลย ตัวด่านก็จะมี ทั้งให้เก็บดาวด้วย นะครับ มันก็จะมีในเรื่องของเนี่ย ภารกิจด้วยนั่นนี่ก็กดไปได้เลย มันก็จะมุ่งหน้า สู่ภารกิจอะไรพวกนั้นให้ นะครับ ประมาณนี้ เนี่ยอย่างพวกนี้นะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าคืออะไรนะ แต่ว่าแบบ เข้าไปก็ไปกดดูตัวละครไปไปคุยกับตัวละครนะ สามารถให้ของขวัญได้บางตัว นะครับ อันนี้มันตัวเรานี่หว่า ลองให้ดูปึ๊บปั๊บ เป็นไงบ้าง นี่ โอ้เพิ่ม status ด้วยนะครับผม <coughs> โอเค มีอะไรอีก มีเรียนรู้ใช่ไหมอ้าวเฮ้ยกดผิดว่ะ มี knowledge นะ มี gift มีแชทนี่ยังปิดกั้นอยู่ ต้อง unlock กันนิดหนึ่ง เดี๋ยวผมลองอัดไปให้หมดเลย เดี๋ยวที่จะเปิดไหม เฮ้ย เราก็เลเวล9แล้วนะ ทำไมยังไม่เปิดอีกอะครับ ยังไงวะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวไปหาวิธีเอาแล้วกันนะอัปเกรดไปเรื่อยๆ มันก็จะน่าจะ ไอ้นี่ได้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ สวิตช์เป็นน้องคนนี้แล้วกัน ปึ๊บ ไม่ได้เหมือนกัน ตามนั้น เอาเป็นว่าเหมือนมันจะมีของขวัญให้แล้วกันนะ ผมก็ไม่มั่นใจว่า มันมีผลอะไรหรือเปล่า ได้ของขวัญเจอเลย โอเค ออกก่อนตรงนี้ <coughs> มันก็มีระบบเมื่อกี้หนึ่งนะครับผม แล้วก็ พวกด่านต่างๆ ก็ไปลองเล่นกันดูนะ dungeon challenge พวกนี้ นะครับ มีอะไรอีกบ้าง เอาเป็นว่าตรงนี้เลยแล้วกัน ก็คือจะมีในเรื่องของ team leader ก่อน นี่คือ team leader ของเราน้องคนนี้ นะครับ แล้ว29ก็จะ unlock อีก1คนละมั้ง นะครับ ก็จะมีของให้ใส่แล้วก็ใส่ไปได้เลยนะครับผม มันก็จะสามารถเปลี่ยน skill ได้ แต่ว่าก็ต้อง น่าจะต้องตามเลเวลละมั้งนะ เห็นไหม หรือตามอะไรสักอย่าง นะครับ ประมาณนั้น นะ เดี๋ยวเราไปโอเค member ตรงนี้ก็คือเป็นตัวละครนะครับผม ซึ่งเราเนี่ยสามารถอัปเกรด ได้เลย ก็คือ นี่ unlock ก่อนไหม ใช่สิ unlock แบบนี้ครับผม ก็คือเราขาดหัวใจใช่ไหมครับ เราก็ไปที่ด่านพวกนี้ ไปกดเลย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ กดอีกทีไหมเต็มแล้ว เต็มแล้ว เต็มเสร็จปุ๊บเรากด advance จบเลย นะครับ เลเวลเพิ่มขึ้น แล้วก็สามารถอัปเกรดเลเวลให้เป็น 40 ได้ นะครับ เหมือนกันครับทุกตัวละคร ถ้าใช้อะไรเนี่ยมันก็จะบอกว่าอยู่ด่านไหน นะครับ อันนี้ยังไม่ถึงนะ ก็ยังปลดล็อกไม่ได้ ก็ปลดล็อกเท่าที่ได้ก่อนแล้วกัน นะครับ อย่างน้องคนนี้ ใช่ไหม มีไหมไหนไหมปลดล็อกไม่ได้เราก็จบ เราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือการอัปเกรด เอ๊ะ มีอะไรอีกไหม ปึ๊บ ปึ๊บ skill ก็ต้องรอ unlock level 30หรอ unlock 30 อะไรก็ไม่รู้ flower ก็ต้องล็อก 25 นะ โอเค อันนี้เป็น skin ไม่น่ามีอะไร แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น น่าจะต้องเปิดตัวละครแล้วได้มั้งมันถึงจะเพิ่มให้เนี่ย ก็จะบวก status ไปเรื่อยๆ เป็นโบนเอาเป็นเอาเว้นนะครับ มันน่าจะเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะ นะครับ Rebirth น่าจะเป็นการลดเลเวล <laughs> ดูแล้วนะครับ แล้วก็มี Awakening ด้วย เพิ่มเป็น rank จาก E เป็น D ก็ต้องมี วัตถุดิบพวกนี้นะครับ ส่วน rune ก็ต้องเลเวล 20 ไม่รู้ 20 เราหรือ 20 20 20 เรามั้งนะครับผม อ่ะ ต่อมาเป็น summon ก็คือการเปิดกาชาปองเกมนี้นะฮะ ซึ่งก็จะมีอันนี้ 1 โต ตู้นี้ ได้เหรอ ตู้นี้ใช้เพชรชมพู น่าจะเป็นระบบเพื่อนนะ มีให้เลือกครับผม นี่ อันตู้ไหนดี อันนี้ทัดไฟ ทัดไฟหมดเลย เอาเป็นว่าตู้นี้แล้วกัน เราเห็น แน่ไง Exclusive ปุ๊บกดเลยครับผม ไม่ต้องสืบ <laughs> เปิดกาชาเกมนี้ฮะ ไปดูกันครับผม ไป ยังไง โล่งเชียร์ ไม่มีสีสันอะไรเลยครับท่านผู้ชมนะ เอ้า มี SSR ว่ะ เฮ้ย มันหลอก มันหลอก มี N มาด้วย R มาด้วยมา อ่ะ อย่างน้อยก็ได้ตามที่ต้องการนะครับ น้องคนนี้นะ ถือว่าดี ถือว่าดี นะครับ ถือว่าดี ไป โอเคมีตั๋วอีก5ใบนะ เปิดฟรีก่อนดีกว่าจบอันนี้ ยังไง ซ้ำนะครับตัวนี้ใช่ไหมใช่ นะฮะก็ประมาณนี้การเปิดกาชา นะครับมีสลับตัวกันด้วย ใช่ไหมใช่แหละ โอเคต่อมาครับผมเป็นอันนี้เป็นภารกิจรายวันรายสัปดาห์นะ แล้วก็ภารกิจหลักภารกิจรองก็ ทำเสร็จก็มารับ นะครับมันก็จะได้พวกเพชรพวก ของรางวัลต่างๆนั่นแหละ นะครับผม โอเค ต่อมาเป็น line up นี่คือ line ออกการจัดทีมนั่นเองนะครับผมก็ อันนี้เดี๋ยวไปจัดใหม่นะเพราะได้ตัวละครสีม่วงมาเยอะเลย นะครับก็อาจจะต้องรี กันนิดนึงนะ เนี่ยพวกฟ้าๆเนี่ย นะครับ เพราะเราต้องให้ SSR ก่อน เนาะ จัดเลยครับผม นี่ เนี่ยเห็นไหมเต็มใช่ไหมปึ๊บ จบครับผม ไม่พอแล้วโอเคครับก็ประมาณนี้กัน นั่นแหละการอัพตัวละครก็ตามนั้น นะครับ Talent ครับผมก็คือเป็นคล้ายๆแบบ ถ้ามีไอ้พวกนี้เราก็จะ คล้ายๆเป็น Passive Skill แล้วกัน เนาะเนี่ยมันก็จะมีเยอะเลย เห็นไหมครับเพียบ ตามนั้น แล้วก็มา shop ก็ร้านค้าทั่วไปสายเติมเงินนะก็จัดไปได้เลย นะครับก็ลองดูกันเองแล้วกันนะครับ ระบบเพื่อน add เพื่อนครับผม ปึ๊บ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 เพื่อที่จะส่งไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ส่งหัวใจกันเพื่อจะไปเปิดกาชาปอง นะครับระบบเพื่อนเกมนี้ handbook อ่ะ อันนี้เป็นพวก Traveler อะไรก็ไม่รู้นี่เป็น monster นะน่าจะเป็น monster ที่เคยเจอ NPC อันนี้อะไรไม่รู้ เกชั่นนี่คืออะไรวะ อ่านถูกปะเนี่ย partner อ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นอันนี้แหละไอตัว ทีมอ่ะ ไอตัวหัวทีมอ่ะแล้วก็เป็น member ก็ พวกตัวละครต่างๆนะครับ remember นี่คืออะไร เนื้อเรื่องใช่ไหม ใช่เนื้อเรื่อง โอเคเป็นเนื้อเรื่องนั่นเอง ใครสายเนื้อเรื่องก็เข้ามาดูย้อนหลังเนื้อเรื่องได้นะครับ เห็นไหม เป็นยังไงเข้ามารับของรางวัลได้ด้วย ประมาณนี้ มีอะไรอีกไหมวะ ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นพวก ภารกิจ อีเวนต์ต่างๆนะครับ ประมาณนี้ แรง โปรไฟล์เรานะครับ แล้วก็ setting หน้าสุดท้ายเลย ไม่มีอะไรมากครับ setting มันง่ายๆนะครับ ผมก็ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนโปรไฟล์ก็มีเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ นะฮะ <coughs> ส่วนอื่นๆก็จะเป็น <coughs> เนี่ยพวกปราสาทนี้ผมยังไม่เข้าใจนะ ก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกัน รู้แค่ว่ามันเข้ามา เอาตัวละครมาใส่เสยอะไรอย่างเงี้ยได้ แล้วก็อาจจะได้ของรางวัล แล้วก็ให้ของขวัญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนอันนี้ยังล็อกอยู่ไปลองเล่นดู แล้วก็จะมีอีเวนต์ นี่ ก็เป็นอีเวนต์ด่านๆแหละ ไม่มีอะไร นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน ใครชอบแนวๆนี้ก็จัดไปได้เลยนะครับผม ลองดูครับ ภาพน่ารักน่ารักเล่นง่ายๆนะครับผม แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ฮะ ไปละ